สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Merry Christmas and Happy New Year สำหรับลูกเพจคอพิทเหมอไทยทั้งสองสาขา และพ่อแม่พี่น้องจังหวัดจันทบุรี และจังหวัดใกล้เคียง ปีใหม่นี้ ผมขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ มีแต่ความสุข ความเจริญ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง และที่สำคัญนะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพนามัยแข็งแรง ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ โดยเฉพาะที่สำคัญโรคที่อินเทรนด์ตอนนี้คือโรคโควิด นะครับผมก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนในจังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บโควิดนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่จะเดินทางในช่วงปีใหม่นี้ ก็แวะเอารถเข้ามาเช็คลมนะครับ เช็คสภาพเดินทางไกลที่ร้านคอพิทหมอไทยได้ทั้งสองสาขานะครับ และที่สำคัญนะครับ ผมขอให้ทุกคนนะครับเฮงๆรวยๆคิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ